วันนี้เรามา unbox นะฮะ เป็นชิวหน้านะครับ แต่งของเจ้า ADV 350 นะครับ ตอนนี้เรามีของแต่งออกมาแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นของ Speedy นะครับ Speedy Made in Thailand นะครับ เดี๋ยว ชิวหน้าผมสั่งชิวหน้า Smoke ไปนะฮะ ของเดิมยาวประมาณ 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 18 นิ้วนะครับ นี่เดี๋ยวผม พอดีถ่ายด้วย กรีดด้วย คู่นะครับ เราจะแกะให้ดูกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมชิวหน้าของ Speedy นะครับ อันนี้ผมซื้อจากร้าน KD Project นะครับ เรามาดูข้างในกันครับผม เป็นชิวแบบนี้เลย นี่ครับ ว้าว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  สวยงามครับ สีดำเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่ที่รถกันนะครับ เรียบร้อยครับผมชิวหน้าของ Speedy นะครับ ตัวนี้เตี้ยกว่าเดิม2นิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครสนใจก็เข้าไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ KD Project นะครับ มีของแต่งมากมายให้เลือกกันนะครับ หรือเข้าไปใน Shopee นะครับ ก็ กดสั่งกันได้เลยครับท่านผู้ชม ฟีลลิ่งก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมเอาขึ้นเกือบสุดนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม สวยงามครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ชมอีกนะฮะ อันนี้ผมได้ กันล้มมาด้วยนะครับ กันล้มงานของ H2C นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ